สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง บรรยากาศในมื้อแลง สิค่ำเติบครับพี่น้อง ฟังเสียงเขียดจะนาฮ้อง
ตะเว็นตกดิน
ตะเว็นตกดิน เบิ่งทุ่งนาพี่น้อง ฝนตก ฝนตกมื้อเช้ามื้อวานนะครับ ตกแฮง มาพี่น้องมา บ่แม่นกุ้งลงลีเด้พี่น้องมื้อนี้ มา มา กุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือใหญ่ครับพี่น้อง โตบักใหญ่บักเอฟเลย ใส่จับขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งดู
นี่
เด้ จักตัวแล้วนี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว มาพี่น้องมา เอา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ กับผักสลัด ผักอีหยัง ผักคอด ผักคอดคอดเพิ่น <laughs> แล้วก็อันบักถั่วพี่น้อง กับแตงสาวสี กับน้ำจิ้มสูตรสดครับพี่น้องมื้อนี้ มา มา
บ่แม่นสูตรสาวสีอีกบ่
<laughs> สูตรสดครับพี่น้อง มา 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 บ่หลายยังห่างยังฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง
สูตรสด เอาบ่วง
สูตรสด เออ เอาไว้
นี่เด้อบ่วงเด้อ
มาพี่น้อง มา มันสิค่ำก่อน ฟ้าวฟ้าว จูบเจ้าหาวหันโลด ฟ้าวพี่น้อง
ฟ้าวเลย
ฟ้าวๆ เลย โอ้ ตัวใหญ่ๆ มันจังคัก มา มื้อนั้นกินกุ้งน้อย เมื่อมามื้อนี้กินกุ้งใหญ่ กุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือหนึ่งเนาะ แม่นบ่ เขาเอิ้นกุ้งลายเสือเนาะ ตัวใหญ่
กุ้งลายเสือ
โอ้ย 2 โลพุ้นเด้อพี่น้อง ส่ำนี่ 2 โล เอา
บ่บัง
แกะแล้วเด้นี่ เอา มาพี่น้องมา พุ้นน่ะ เบิ่ง อ้างพี่อ้างน้องก่อน โอ้ พี่น้อง เข็ดแข้วแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ มาพี่น้องมา ฮ้อน
ฮ้อนแล้วปรุงลงใหม่ๆ ระวังมันลวกปากเด้อคุณ
ดนๆ กินเทื่อหนึ่ง น้ำอีกสิ มันสิหลุด
เนี่ย โอ้
บรรยากาศเสียงเขียดจะนาพี่น้อง เขียดจะนา คือเขียดหยัง <laughs> เนาะ เริ่มค่ำมา ค่ำมาเลยพี่น้อง
น้ำย้อย
ยำอยู่ก็ยังฮ้อนแข้ววับๆ เหี่ยซ้ำ
ว่าแต่กุ้งอย่าเหี่ย
ว่าแต่กุ้งอย่าเหี่ย นี่ พันใส่ไปนำโลด ตัวใหญ่หลายมันต้องตัวละสามคำ คำโตๆ บ่ได้พี่น้อง โอ้ เนื้อแน่นขนาดเลย เอ้ย นี่แหละ จังคัก เอา บ่ได้กินอ้างพี่อ้างน้องเด้อครับ <laughs> กินให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> พี่น้องว่า โอ้ย กินอันนี้สิหาไสน้อ ว่าซั่น นำหนองน้ำบ่มีพี่น้อง <laughs> หนองบ้านเฮาบ่มี เอา ว่ากันไป นั่นเลย แซ่บบ่
แซ่บ
สอกเลย ย้ายคางให้ข่อยเด้ <laughs> ย้ายคางให้บ่าวท้าวเด้พี่น้อง
ขออนุญาตมาแกะเพิ่นเด้อ มาแกะอยู่ทางลุ่ม จั่งบ่บังพี่น้อง
เสียงนกกระตุ้งพี่น้อง แม่นเนาะ นกกระตุ้งฮ้องต้องต้อง
นกหยัง นกกระตุ้ง
ฮะ
นก
เขาว่านกหยัง นกกระตุ้งบ่ เนี่ยเห็นบ่ ฮ้องมัน บรรยากาศมันครึ้มเด้พี่น้อง แต่ว่าค่ำ ค่ำแล้วครึ้ม ครึ้มนี่ล่ะ เอาบรรยากาศส่ำนี่ล่ะ จั่งพอดี บ่ได้เปิดไฟไต้ไฟ เป็นไง
ทำ
โอ้ สูตรสดจะบ่ได้ตัวละ
ฮะ
สองบ่
ตัวที่สอง
ข้อยกินสอง ข้อยตัวที่สามอะ
กินแล้ว
เอาเลย หัวมันนี่เอาไว้แกะอีกพี่น้อง เดี๋ยว เสร็จสิ้นภารกิจ เสร็จสิ้นรายการ เดี๋ยวแกะพี่น้อง มันต้องค่อยๆ แกะตัว โอ้ นะ ยาวๆ ยาว <laughs> ยาวๆ โอ้ ตัวใหญ่นี่มัน เนื้อมันแน่นอีหลีเด้อพี่น้อง เฮ้ย นะ โอ้ ดนๆ กินเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย อิหยังเนาะดำๆ นี่
เอาออกนะ ดำ เอาออก
บ่ออกดอก มันอันนั้นมัน ไข่มันนะ
ไข่กุ้งหรือขี้กุ้ง
ใส่เข้ามา อู้ย น้องเอ้ย
ไปใส่อันโตละสี่คำ
บ่ ข้อยใส่ตัวละสองคำ <laughs> คือเอาเปรียบกันแท้ติพี่น้อง ลืมไปเด็ดผักอัน
โหระพา
โหระพา
เอาอยู่บ่ เด็ดให้ เอาบ่
เด็ดจากสวนเลยพี่น้อง เอาอยู่บ่
ไปเด็ดให้
เอาติ ไปเลยพี่น้อง <laughs> ไปเด็ดผักโหระพา แกะไปให้เพิ่นก่อน บ่ได้ให้มันสุกคักเด้อพี่น้อง เอาแบบส่ำเหิม บ่ว่าเหิมก็บ่แม่น ให้มันมีเดียม มีเดียมจักหน่อย ไว้เนื้อมันจั่งแน่น แกะไว้ก่อนพี่น้อง แกะออกไว้ก่อน ถ่าสาวสี ถ่าสาวสี แกะถ่าเพิ่นก่อน แกะให้เพิ่นนำ นี่ล่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต่อน้องนะครับ เป็นหยังคือมาค่ำ ไปเฮ็ดงาน กลับมา ว่ามากินนำกันกับเพิ่นครับพี่น้อง ก็เลยค่ำ เอา กินยามค่ำๆ พอดีแหละพี่น้อง ได้บรรยากาศตั๊ว บรรยากาศหยังวะติ นี่เด้ เสียงเขียดฮ้องพี่น้อง เสียงเขียดฮ้อง กินลงไปอยู่ก็ยังฮ้องอึกอึกอึกอยู่ เอา เอา วางโลด เอาน้ำฝนล้างเอา นี่ได้ข่อยแกะไว้เลย
บ่
เอามา เบ้ยเด็ดมาใหม่ๆ
ใหม่ๆ
เลย เอ้า โอ้ คือเขียวงามแท้ เอาอยู่บ่เจ้า
บ่ บ่เป็นหยัง
มันเผ็ดบ่
มันเผ็ด
มา ใส่โลดบัดนี้
เหยียบน้ำค่ะ
น้ำมัน หอมห่วยๆ เลย
ขาไปเก็บผักมันบ่นี่ แกะไว้ให้ ดำๆ
ไผอยู่เจ้าใส่เสื้อขาวมันสิแนมเห็น ข้อยใส่เสื้อแดงมืดเข้ากันเลย มันมืดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหลังเนี่ยบ่เห็นอะไรเลยเดี๋ยว เป็นแสงจากกล้องนั่น มื้อหน้าจั่งมาแต่เว็นพี่น้อง ถ้ามันบ่ครึ้มฝนตกเนี่ย มันก็ยังแจ้งอยู่ครับ เวลาประมาณนี้ ใหม่ๆ สดๆ เลย
สิบ่ใหม่ๆ สดๆ จั่งใด๋ ไปเด็ดมาเด้อ
เด็ดมาจากต้นเลย
จักมื้อก็ไปนั่งกินอยู่ข้างต้นมัน
เด็ดเอาเลยบ่ มื้อแลงข้อยไปไต่เขียดขาคำ
คือบ่ไต่เอากบ
<laughs> กบอยู่ไส น้ำบักหลายหนึ่ง น้ำหลายก็เอาบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็เอาเขียดขาคำแล้วบัดนี้ บ่แถวมีเขียด ไอ้เขียดขาคำ โอ้ กินผักโหระพาลงไปคือสิ
จัดๆ เนาะ
จัดๆ พี่น้องสิแนมเห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มันมืดเลยเด้นี่ เอ้า อดสาพี่น้อง อดสา พุ้นน่ะ เห็นหมดเลย <laughs> โอ้ หอม อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่
ค่อยหยำไปนี่แหล้ว เครื่องบด มันบ่แห้ง
มื้อวานนี่ลุยมืดกินตำสะใบายนางพี่น้อง ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งทุ่งนาเขียวๆ คือบ่ทัน มืดเลย มื้อนี้ว่ามาแต่เว็นอยู่ บ่เว็นพี่น้อง มันครึ้ม
มันจะโต
สอง หนึ่ง หนึ่ง
คนละตัว
เอาที่ดอก เอาเบิ่ง ไผสิกินเบิดก่อนกัน ช่วงหลังๆ มันก็สิเป็นมืดๆ แน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ไปพ้ออยู่ห้วยมึงเด้
เขาไปมุดนี่บ่
แม่น เขาเจ้าก็สิเที่ยวไปซุมื้อแหละ <laughs> วังนี้มีกุ้งโลดแหละ เอาไปปล่อยไว้เนาะ ปล่อยก็คือสิบ่อยู่ดอกนะ
ปล่อยใส่กระสัง
ปล่อยใส่กระสัง ปล่อยใส่ท้อง อ้าว เกือบดีด หอมห่วยๆ อยู่ กินไปกินมาเผ็ดลิ้น
เผ็ดไวเนาะ
มื้อนี้บ่มีแนวเข้าแข้วพี่น้อง
อิหยังเนาะ
เพิ่นเปิดประตูลืมกดกุญแจบ่ เนาะ เอาเบิดเหรอ เอ้า สาวสีกินมาก่อน เอาอยู่บ่ โอ้ คือดังดีแท้ มันบ่หยังบ่ เอาบ่แม่น
กาบมัน
กาบมัน เนี่ยมันคือเป็นโตพี่น้อง กาบมัน กาบกุ้ง มันกาบมัน
กาบมัน เอา
สวัสดี สวัสดีนะ
กาบกุ้ง
ลองมือตัวนี้มาก่อน หน่อยข้างเลย เอาอันมัน ไหล ไหลลงมันฝนพี่น้อง มึง โอ้ย หัวมัน เดี๋ยวค่อยไปหม้างทีหลัง พุ้นนะ มันมืดเลย โอ้ แม่งด้วงใหญ่ฮ้องอะ จักจั่นใหญ่ตัว
จักจั่นใหญ่
แม่น จักจั่นใหญ่ฮ้องเง่งๆ
ยุงกัด
หืม ยุง หัว
ยุงมึงเนี่ย
เอาอยู่ก่อน ผักกะหลายอย่าง กุ้งก็มีตัวใหญ่ๆ บรรยากาศมืดแล้วพี่น้อง
แนมบ่เห็น
แนมบ่เห็นแหละ เบิ่งไฟรถข้างหลัง เอ้า ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ มามืดนะครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ กุ้งใหญ่นะครับ กุ้งลายเสือหนึ่งจักตัว เจ็ดแปดตัวเนาะ
เจ็ดแปดตัว
2 โลครับพี่น้อง 2 โล แซ่บๆ พาพี่พาน้องมาเอาบรรยากาศครับ ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มืดแหน่จักหน่อยนะครับ เอาฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ สำหรับกุ้งลายเสือกับน้ำจิ้มสูตรสดนะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ